สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับพ่อใหญ่สำลีพาม่วนครับพาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับ สรงน้ำพระนะครับสรงน้ำพระ รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุนะครับ วัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะเก็บภาพบรรยากาศนะครับสรงน้ำพระนะครับ รดน้ำดำหัวนะครับ ผู้สูงอายุ
ช่วงนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการแสดงกันแล้วกันนะกับพวกเราทีมงานสายหมอวาไรตี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนถึง2 ทุ่มนะคะตามที่กำหนดไว้กันแล้วกันนะคะ
ครับผม
พ่อแม่ก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะเพราะว่าตอนนี้นักดนตรีท่อแตกนะคะ
นะครับอ่ะก็ตอนนี้ก็ เราก็
นะก็ร่วม
ส่งน้ำ
ทำบุญด้วยกันนะคะแล้วก็ส่งน้ำ
นะครับ ครับ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายเนาะ
ใช่ครับ
นะคะของวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยของเรานี่เองนะคะ
ครับผม
ปีหน้าก็หวังว่า
หวังว่า
สายหมอจะได้มารับใช้อีกสักรอบหนึ่งนะคะในปีหน้านะคะ
ครับผม
ชมบรรยากาศนะครับสรงน้ำพระนะครับ แล้วก็ รดน้ำพระนะครับ บรรยากาศครับอยู่วัดหลวงพ่อศิลานะครับ วัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ
นายกสนใจร้องเพลงกับพวกเราสักเพลงไหม อ๋อ เสียงคุณก็ไม่เหลือแล้วค่ะ
ครับ
บรรยากาศนะครับ
พร้อมแล้วแม่จ๋า
คนรักเก่า มันเก่าจนเรือสนิมแม่จะยิ้มก็ยิ้มอย่างคนวิวา รักสมัย ไม่เหมือนรักคนรักใหม่กว่าเขาใครบาดใจบาดคอ หน้าคนรักใหม่ คงใหม่และชื่นใจแจ่มจันทร์เฝ้า วันทันเลยเข้ามาขอ น้องนางก็ดี ที่เคยเจ้าชื่อน้องอยาก
บรรยากาศนะครับรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุนะครับ วัดทุ่งเสลี่ยมครับ
พระนางที่เก่าไม่ทันสมัยเมื่อเสื้อทันในใส่มาเท้าร้องปี พบแฟนคนใหม่ของมาใหม่และชื่นใจเราสิ น้องจึงเห็นพี่เป็นของที่ไม่มีราคา คนรัก สนิม แม่จะยิ้มก็ยิ้มยากคนวิวา สมัยที่เราผู้ชายบ้านนาอย่าไปและชอบใครดีกว่ารู้ตัวว่านา ไม่ทันสมัย
บรรยากาศครับรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุครับ วัดทุ่งเสลี่ยมครับของวัดศิลาครับ
เพราะหน้าที่ก้าวไม่ทันสมัยเมื่อเสื้อชายใส่มาพาร้องปี เพราะแฟนคนใหม่ของมันใหม่และชอบใจละสิ น้องจะเห็นพี่เป็นของฟรีไม่มีราคา หน้าคนรักเอา เก่าจะเลิกสนิมแม้จะยิ้มก็ยิ้มยากคนเววา มาลาสมัยอยู่ที่ผู้ชายบ้านนาอย่าไปนะชอบใครดีกว่ารู้ตัวว่านา ไม่ทันสมัย ก็บอกแล้วว่าหน้าไม่ทันสมัย
รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุครับวัดทุ่งเสลี่ยมครับ
ก็ยังจะไปชอบเขาอีก
ฉันชื่อแมงปอลูกสาวแม่ขออยู่นครชัยศรี บ้านฉันไม่ร่ำไม่รวยเรื่องมารวยเรื่องแท้ก็ไม่มีฉันตื่นแต่ตอนไก่ห่อแบกกระปุกลูกโตเก็บกระโปรงทวี มาสิพี่มาเที่ยวบ้านฉันสิพี่ช่วยมาเดินเที่ยวชมสลิงสมโอของมี มาชิมส้มโอหวานข้าวสารกับข้าวสาวนครชัยศรี ข้าวปลาก็หากินของยาเงินทองเงินทองไม่ค่อยมีทำมาหาเข้าบ้านฟังเขาเล่านิทานนานๆเที่ยวดี มาสิพี่ มาเที่ยวบ้านฉันสิพี่มาเดินเที่ยวชมจะเลี้ยงสมโอต้องมี เฮ้เฮ้เฮ้ นะฉันนานๆจะเป็นเงินให้ใครเห็นใครเป็นใครวีฉันกลัวว่าคนมาขอพูดจาละคอใจออกทีวีสิ่งฉันเหมือนติ๊กก็ขอคนมาขอที่ขอโยฉันสิ่งนี้ อย่ามา หลายทีชี้หน้างานนี้
บรรยากาศครับรดน้ำหัวผู้สูงอายุครับ
ถึงว่ายังไม่มองจะเอาไว้ที่
วัดทุ่งเสลี่ยมครับ
ต้องมี มีความสุขมากๆอายุมั่นขวัญยืนแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บอย่าให้ได้อย่าให้มีนะคะร่ำร่ำรวยรวยทุกคนถูกหวยทุกคนกันแล้วกันค่ะ
มาชิมส้มโอหวานข้าวสารข้าวสาวสาวนครชัยศรี ทางป่าก็หากินของผักยาเต็มคลองเงินทองไม่ค่อยมีทำมาหาข้าวหวานฟังของเรานิทานนานๆไปเที่ยวที มาสิ มาเที่ยวบ้านฉันสิ มาเดินเที่ยวชมจะเลี้ยงส้มโอต้องดี นะฉันนานๆจะแป้งเหงื่อไม่เคยเห็นไกลแต่ไกลเวฉันกลัวพวกคนบางกอกพูดจาหลอกๆจะให้ออกทีวีเสียงฉันเหมือนปี๊บนกกอกคนมากอกที่ก้อยว่าฉันเสียงดี อย่ามา เลยชี้ฟ้ากัน ขึ้นมาคุยหมอจะโดนอีโบต้องดี
ไปเรื่อยๆในจังหวะลำวงนะคะในช่วงนี้ค่ะ ลูกทุ่งบากระบงลุยนา พูดภาษาไทยเราของตลาด
ผลงานกับพ่อผู้เฒ่าครับวัดทุ่งเสลี่ยมครับ
ฟังวิทยุ AM ได้ค่ะ มีวิทยุราคา100 กว่าบาทบ้างฟังเพลงกระจาดบ้างก็พาดหอบกระบุง ถ้าอยากมีสุขใจแล้วก็เอื้อมมือไปหมุนเข็ม เปิด AM ฟังเพลงของลูกทุ่ง ยามไทยรักไทยทำไทยด้วยใจมุ่ง อาหารพอหามีกินทั้งปลากุ้ง ผักเบี้ยผักบุ้งมีทั้งปลาน้ำลา กระจกลุงอย่ามาหลอกให้หวัง ไม่หลอกกันว่าบ้านพี่นะฟัง FM หนุ่มบางกอกคนเขาบอกใจเค็ม เห็นเป็นมาต้องหลอกอย่ามาหลอกแค่เล็บ สาว AM ช่างร้อนร้อนหนาวหนาวเป็นลูกทุ่งก็บอกกับคนชาวกรุง ได้ชาวทุ่งตัวเทพีปัญหา พอน้องสิ้นสาวรารวยก็โวยอา ถ้าเจอสาวสองสวย FM เหมื กันทั้งวงได้แค่ข้าวจากสาวเอ ในจังหวะตะลุงก็แล้วกันนะเมื่อกี้บอกพี่วายเนี่ย เฮ้เฮ้เฮ้ ขนมกลุ้งอย่ามาลอกให้วังมือไม่บอกกันละมั้งเพราะพี่นะฟัง FM หนุ่มประกอบคนเขาบอกใจแข็ง เห็นเป็นบ้านนอกอย่ามาหลอก สาวเอ
บรรยากาศครับดำหัวผู้สูงอายุวัดทุ่งเสลี่ยมครับผม
ก็รอ นางนา
วัดทุ่งเสลี่ยมวัดทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับ
ที่เป็นหนุ่ม ได้ชาวทุ่งกลัวทิ้งให้เป็นข่าว พอน้องสิสาวนาโรยก็โอย อาจารย์สาวสวยเอ็มว่าเอ็มลองกัน ได้แค่ข่าว ใจสาวเอ
เสร็จแล้วอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะจ๊ะแม่จ๋า
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปหน้าเจอกันไหมครับคลิปนี้สวัสดีมีความสุขครับผม
เราวงด้วยกันก่อนนะคะจนถึง 2